เย้
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีลูก
อ่ะสวัสดีพี่อปอกับพี่แพทก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่นะครับคุณผู้ชมครับคือน้องๆนั่นเองนะครับที่บ้านเชพึกที่อ๋องแอบไปลักพาตัวมานั่นเอง
ถูกต้องวันนี้พี่แพตตี้นะลูกเตรียมไอติมมาให้น้องๆหมดเลยเดี๋ยวเราต่อคิวกันมาเอาตัวเล็กก่อนเนาะเนาะลูกเนาะต่อคิวต่อคิวเดี๋ยวพี่แพตตี้เอาไอติมให้
แล้วแก๊งนางฟ้าสีชมพูของพี่ล่ะก็ต้องต่อแถวใช่ไหมลูก
เลี้ยงแถวเลี้ยงแถวไปสองแถวเลยเดี๋ยวพี่พี่แพตตี้ถังหนึ่งพี่อ๋องพี่โอปอถังหนึ่ง
มาครับ อันนี้เหรอ
ใส่อะไรบ้างคะ
น้องแพตตี้ลูกเวลามีแบบเวลาว่างเคยได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมแบบนี้บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็จริงๆตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะมปลายคือทุกปีเขาจะมีให้มา
บ้านเด็กอะไร
เอาสีอะไร
ใช่บ้าน
อย่างงี้ใช่
เอา
เด็กหรือ
ไหม
ลูกสีอะไร
ว่าแบบไม่ก็คนชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะเหมือนแบบได้มาแล้วก็มาเลี้ยงเขามาช่วยป้อนอาหาร
มา
เอาอะไรบ้าง
มาใช่มาดูแล
ดูแลมาสักนิดเนาะ
เอาเลยเหรอ
เขาอะค่ะ
ยังดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆหรือเอาแต่เที่ยวของเราเองนะลูกเนาะ
ใช่ นี่ค่ะ อ่า
ขอบคุณลูก
เป็นยังไงบ้างคะไอติมอร่อยไหม
ขอบคุณค่ะมาเติมท็อปปิ้งได้นะลูก
อ่า
บ้านราชวิถีแห่งนี้นะครับเป็นหน่วยงานชำนาญการที่มีมาตรฐานในการทำงานเป็นที่ยอมรับในการดูแลแก้ไขส่งเสริมและพัฒนาเด็กเยาวชนที่ประสบปัญหาครอบครัวและสังคมให้สู่สังคมอย่างมีคุณภาพครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหาทางครอบครัวและสังคมได้รับการพัฒนาด้านต่างๆทั้งด้านสุขภาพอนามัยจิตใจวิชาความรู้การประกอบอาชีพและทักษะชีวิตโดยครอบครัวและสังคมมีส่วนร่วมจนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ เย้ เด็กๆสนุกไหมลูก เลิศมาก พวกพี่ก็สนุกถ้าสนุกปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
ไม่แต่น้องๆแรงตรงไหนแรงตรงนี้ผมหมุนอันเนี้ยไม่ออกน้องๆแบบ <laughs> อย่างเงี้ยเออ
เอาเถอะเราทำเพื่อน้องๆใช่แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันดีๆที่น้องแพตตี้พาโอปอลกับพี่อ๋องเนี่ยนะคะ
ใช่น้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับยังไงอืม ยังไม่หยุดทำอีก
มาทำกิจกรรมกับน้องๆที่น่ารักถ้าสนใจอยากจะมาวันนี้ยังทันเนาะพี่อ๋องเนาะ
ใช่แล้วนะครับ
วันนี้วันเสาร์วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ถ้าว่างก็มาหาน้องๆที่ราชวิถีได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับน้องๆก็อยากจะได้ความรักแบบสนุกๆแบบนี้จากทุกคนนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้ขอบคุณดาวอาสาที่น่ารักที่สุดของเราน้องแพตตี้อังศุมาลินค่ะ
ขอบคุณน้องแพตตี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ วันนี้โอปออ๋องและน้องแพตตี้รวมทั้งน้องๆวันนี้ทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีครั บ
การที่จะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะยากนะคะแล้วอันนี้เราได้มาทำงานด้วยและที่สำคัญคือเราได้ช่วยน้องๆด้วยนะคะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะช่วยกันทำความดีกันนะคะรับรองว่าเราเนี่ยจิตใจก็จะได้แจ่มใสแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
ถอดหน้ากากออกก่อน
จะบ้าเราไม่เคยใส่ ถอดแล้ว
จริงเหรอ
ถอดแล้ว
เอายางขึ้นมา
ครับ
ทาสีใหม่ทาสีเสร็จเอายางที่ทาสีลงไปวางใหม่
ทาสีด้วย ครับ
แล้วก็เอาทรายกบ happy ไหม
ผมถอดเสื้อทำดีไหมฮะ
เอานะ
สนับสนุนการอาสาในครั้งนี้โดย เอ เจ Mobile Phone เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง กิฟฟลีนอบาโลนคอลลาเจน คอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า เก้า
มันมีน้ำตาลไงถ้าว่าน้ำตาลเข้าไปในเส้นเลือดมันจะทำให้สมองเราปลอดโปร่ง
ใช่แล้วหอง
แกเรียนศิลปภาษาแกไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาแกอย่ามาทำเป็นพูดว่าเข้าใจ
ฉันดองไข่เค็มในวิทย์กายภาพ
เออแล้วเวลาไป ไปชิม
ใบนิดนึงมันเกี่ยวกับไอศครีมนั่นแหละ
ถูกต้องแล้วใบ้นิดนึงตอนนี้ช่วงเทศกาล
เกลียดกันใบนิดนึงตลอด
แล้วใบ้อีกนิดนึง
ใบอีกนิดนึงเดี๋ยวจะพาเราไปอีกช่วงหนึ่ง
ใบ้อีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อครับ
ใบนิดนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ